มาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมกันกับลิซ่าในสิงคโปร์กันบ้างครับ เมื่อเหล่าลิลลี่สิงคโปร์ได้มีโอกาสเจอลิซ่าใน Universal Studio Singapore การเจอลิซ่าในครั้งนี้ทำให้แฟนๆ ทุกคนตื่นเต้นและมีความสุขมากๆ อย่างที่รู้กันดีว่าลิซ่ามักจะเป็นที่รักของแฟนๆ ทุกคน และทุกครั้งที่มีการเจอกันกับเธอในที่สาธารณะก็จะมีความฮือฮาเกิดขึ้น เมื่อภาพและคลิปของลิซ่าที่กำลังอยู่ใน Universal Studio Singapore เริ่มเผยแพร่ออกมา สิ่งหนึ่งที่ทีมงานของลิซ่าต้องออกมาพูดถึงและขอความร่วมมือจากแฟนๆ คือการเคารพความเป็นส่วนตัวของลิซ่าและการให้พื้นที่ส่วนตัวแก่เธอ โดยทางทีมงานได้ออกมาขอร้องให้แฟนๆ ช่วยเคารพและไม่รบกวนเวลาส่วนตัวของลิซ่า พวกเขาเตือนว่าไม่ควรถ่ายคลิปวิดีโอหรือบันทึกเสียง ในขณะที่ลิซ่ากำลังทำกิจกรรมส่วนตัว เพราะสิ่งนี้อาจถือเป็นการลุกล้ำความเป็นส่วนตัวและไม่เคารพผู้อื่น ทีมงานของลิซ่ากล่าวว่า เรายินดีที่ได้เห็นลิซ่ามีความสุขและเพลิดเพลินกับเวลาว่างที่เธอสมควรจะได้รับกับเพื่อนและครอบครัว แต่เราขอความร่วมมือจากทุกคนให้เคารพความเป็นส่วนตัวของลิซ่า สิ่งนี้เป็นการย้ำเตือนถึงความสำคัญในการรักษามารยาทในการเผชิญหน้ากับคนดังในที่สาธารณะ การเข้าไปถ่ายคลิปหรือบันทึกเสียงในขณะที่ลิซ่ากำลังทำกิจกรรมส่วนตัว อาจจะดูเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยสมควร โดยเฉพาะเมื่อแฟนๆ กลุ่มใหญ่เข้าไปมุงที่จุดหนึ่งเพื่อถ่ายรูปและคลิป ซึ่งบางครั้งอาจจะทำให้เกิดความไม่สะดวกกับผู้คนที่ไม่ได้รู้จักลิซ่า และยังทำให้คนอื่นๆ ที่อยู่ในพื้นที่นั้นรู้สึกว่ากลุ่มแฟนคลับกำลังทำให้เกิดความวุ่นวาย โดยเฉพาะในที่ที่มีผู้คนมากมาย การกระทำแบบนี้อาจทำให้ภาพลักษณ์ของศิลปิน และแฟนๆ ดูไม่ดีได้ หลังจากที่แฟนๆ ได้เห็นลิซ่าที่ Universal Studio Singapore ก็มีการแชร์ภาพและคลิปในโซเชียลมีเดีย ซึ่งบางส่วนอาจสร้างความรู้สึกไม่ดีให้กับคนที่ไม่คุ้นเคยกับการเจอคนดังในที่สาธารณะ อย่างไรก็ตาม ทีมงานของลิซ่าก็ออกมาให้คำแนะนำว่า การเข้าไปใกล้ชิดศิลปินในลักษณะนี้ ควรทำด้วยความเคารพและระมัดระวัง เพื่อให้ไม่รบกวนผู้อื่น และให้ทุกคนได้รับประสบการณ์ที่ดีในการใช้เวลาในที่สาธารณะ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือ การมาของพี่โดโนวันนักธุรกิจระดับโลก ที่หลายคนคาดเดากันว่า เขาน่าจะเกี่ยวข้องกับงานใหญ่ ๆ ระดับโลกของลิซ่า หลังจากที่พี่โดโนวันมาถึงสิงคโปร์และอยู่กับลิซ่าตลอดช่วงเวลาที่เธออยู่ในเมืองนี้ แฟนๆ หลายคนสงสัยว่าการที่พี่โดโนวันมาที่สิงคโปร์กับลิซ่าจะมีความเกี่ยวข้องกับงานใหญ่ ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์หรืออาจจะเป็นการร่วมงานกับลิซ่าในโปรเจกต์ระดับใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทของเขา พี่โดโนวันทำงานในวงการธุรกิจระดับโลก โดยเฉพาะในด้านการสนับสนุนและการบริหารศิลปินต่างๆ ซึ่งลิซ่าก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่ได้รับการสนับสนุนจากเขา ดังนั้นการที่พี่โดโนวันมาอยู่ในสิงคโปร์พร้อมกับลิซ่าจึงทำให้หลายคนเริ่มคาดเดากันว่า อาจจะมีการเตรียมการอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลัง และอาจจะมีการประกาศโปรเจกต์ใหม่ที่เกี่ยวข้องกับลิซ่าในอนาคต โดยเฉพาะเมื่อพี่โดโนวันมักจะเกี่ยวข้องกับงานใหญ่ ๆ และระดับโลกเสมอ แฟนๆ จึงตั้งตารอคอยว่าในอนาคตจะมีการประกาศอะไรใหม่จากลิซ่าและพี่โดโนวันหรือไม่ จะมีการประกาศอะไรในอนาคตที่น่าตื่นเต้นสำหรับแฟนๆ หรือไม่ แต่ที่แน่คือลิซ่ากำลังเติบโตและก้าวไปสู่ความสำเร็จในระดับโลกมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายนี้เราก็ต้องรอติดตามกันว่าในอนาคตจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ออกมาจากการทำงานร่วมกันของลิซ่าและพี่โดโนวันหรือไม่ จะมีการประกาศอะไรในอนาคตที่น่าตื่นเต้นสำหรับแฟนๆ หรือไม่ แต่ที่แน่คือลิซ่ากำลังเติบโตและก้าวไปสู่ความสำเร็จในระดับโลกมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณที่ติดตามและอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่ากันนะครับ แล้วมารอติดตามกันต่อไปว่าในคอนเสิร์ต Dead World Tour ที่สิงคโปร์ ยี่สิบเก้า สามสิบ นี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์และตื่นเต้นอีกบ้างครับ และขอความร่วมมือจากแฟนๆ คือการเคารพความเป็นส่วนตัวของลิซ่าและการให้พื้นที่ส่วนตัวแก่เธอ โดยทางทีมงานได้ออกมาขอร้องให้แฟนๆ ช่วยเคารพและไม่รบกวนเวลาส่วนตัวของลิซ่า พวกเขาเตือนว่าไม่ควรถ่ายคลิปวิดีโอหรือบันทึกเสียง ในขณะที่ลิซ่ากำลังทำกิจกรรมส่วนตัว เพราะสิ่งนี้อาจถือเป็นการลุกล้ำความเป็นส่วนตัวและไม่เคารพผู้อื่น ทีมงานของลิซ่ากล่าวว่า เรายินดีที่ได้เห็นลิซ่ามีความสุขและเพลิดเพลินกับเวลาว่างที่เธอสมควรจะได้รับกับเพื่อนและครอบครัว แต่เราขอความร่วมมือจากทุกคนให้เคารพความเป็นส่วนตัวของลิซ่า สิ่งนี้เป็นการย้ำเตือนถึงความสำคัญในการรักษามารยาทในการเผชิญหน้ากับคนดังในที่สาธารณะ การเข้าไปถ่ายคลิปหรือบันทึกเสียงในขณะที่ลิซ่ากำลังทำกิจกรรมส่วนตัว อาจจะดูเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยสมควร โดยเฉพาะเมื่อแฟนๆ กลุ่มใหญ่เข้าไปมุงที่จุดหนึ่งเพื่อถ่ายรูปและคลิป ซึ่งบางครั้งอาจจะทำให้เกิดความไม่สะดวกกับผู้คนที่ไม่ได้รู้จักลิซ่า และยังทำให้คนอื่นๆ ที่อยู่ในพื้นที่นั้นรู้สึกว่ากลุ่มแฟนคลับกำลังทำให้เกิดความวุ่นวาย โดยเฉพาะในที่ที่มีผู้คนมากมาย การกระทำแบบนี้อาจทำให้ภาพลักษณ์ของศิลปิน และแฟนๆ ดูไม่ดีได้ หลังจากที่แฟนๆ ได้เห็นลิซ่าที่ Universal Studio สิงคโปร์ ก็มีการแชร์ภาพและคลิปในโซเชียลมีเดีย ซึ่งบางส่วนอาจสร้างความรู้สึกไม่ดีให้กับคนที่ไม่คุ้นเคยกับการเจอคนดังในที่สาธารณะ อย่างไรก็ตาม ทีมงานของลิซ่าก็ออกมาให้คำแนะนำว่า การเข้าไปใกล้ชิดศิลปินในลักษณะนี้ ควรทำด้วยความเคารพและระมัดระวัง เพื่อให้ไม่รบกวนผู้อื่น และให้ทุกคนได้รับประสบการณ์ที่ดีในการใช้เวลาในที่สาธารณะ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือ การมาของพี่โดโนวันนักธุรกิจระดับโลก ที่หลายคนคาดเดากันว่า เขาน่าจะเกี่ยวข้องกับงานใหญ่ ๆ ระดับโลกของลิซ่า หลังจากที่พี่โดโนวันมาถึงสิงคโปร์และอยู่กับลิซ่าตลอดช่วงเวลาที่เธออยู่ในเมืองนี้ แฟนๆ หลายคนสงสัยว่าการที่พี่โดโนวันมาที่สิงคโปร์กับลิซ่าจะมีความเกี่ยวข้องกับงานใหญ่ ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์หรืออาจจะเป็นการร่วมงานกับลิซ่าในโปรเจกต์ระดับใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทของเขา พี่โดโนวันทำงานในวงการธุรกิจระดับโลก โดยเฉพาะในด้านการสนับสนุนและการบริหารศิลปินต่างๆ ซึ่งลิซ่าก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่ได้รับการสนับสนุนจากเขา ดังนั้นการที่พี่โดโนวันมาอยู่ในสิงคโปร์พร้อมกับลิซ่าจึงทำให้หลายคนเริ่มคาดเดากันว่า อาจจะมีการเตรียมการอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลัง และอาจจะมีการประกาศโปรเจกต์ใหม่ที่เกี่ยวข้องกับลิซ่าในอนาคต โดยเฉพาะเมื่อพี่โดโนวันมักจะเกี่ยวข้องกับงานใหญ่ ๆ และระดับโลกเสมอ แฟนๆ จึงตั้งตารอคอยว่าในอนาคตจะมีการประกาศอะไรใหม่จากลิซ่าและพี่โดโนวันหรือไม่ จะมีการประกาศอะไรในอนาคตที่น่าตื่นเต้นสำหรับแฟนๆ หรือไม่ แต่ที่แน่คือลิซ่ากำลังเติบโตและก้าวไปสู่ความและขอความร่วมมือจากแฟนๆ คือการเคารพความเป็นส่วนตัวของลิซ่าและการให้พื้นที่ส่วนตัวแก่เธอ โดยทางทีมงานได้ออกมาขอร้องให้แฟนๆ ช่วยเคารพและไม่รบกวนเวลาส่วนตัวของลิซ่า พวกเขาเตือนว่าไม่ควรถ่ายคลิปวิดีโอหรือบันทึกเสียง ในขณะที่ลิซ่ากำลังทำกิจกรรมส่วนตัว เพราะสิ่งนี้อาจถือเป็นการลุกล้ำความเป็นส่วนตัวและไม่เคารพผู้อื่น ทีมงานของลิซ่ากล่าวว่า เรายินดีที่ได้เห็นลิซ่ามีความสุขและเพลิดเพลินกับเวลาว่างที่เธอสมควรจะได้รับกับเพื่อนและครอบครัว แต่เราขอความร่วมมือจากทุกคนให้เคารพความเป็นส่วนตัวของลิซ่า สิ่งนี้เป็นการย้ำเตือนถึงความสำคัญในการรักษามารยาทในการเผชิญหน้ากับคนดังในที่สาธารณะ การเข้าไปถ่ายคลิปหรือบันทึกเสียงในขณะที่ลิซ่ากำลังทำกิจกรรมส่วนตัว อาจจะดูเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยสมควร โดยเฉพาะเมื่อแฟนๆ กลุ่มใหญ่เข้าไปมุงที่จุดหนึ่งเพื่อถ่ายรูปและคลิป ซึ่งบางครั้งอาจจะทำให้เกิดความไม่สะดวกกับผู้คนที่ไม่ได้รู้จักลิซ่า และยังทำให้คนอื่นๆ ที่อยู่ในพื้นที่นั้นรู้สึกว่ากลุ่มแฟนคลับกำลังทำให้เกิดความวุ่นวาย โดยเฉพาะในที่ที่มีผู้คนมากมาย การกระทำแบบนี้อาจทำให้ภาพลักษณ์ของศิลปิน และแฟนๆ ดูไม่ดีได้ หลังจากที่แฟน ๆ ได้เห็นลิซ่าที่ Universal Studio สิงคโปร์ ก็มีการแชร์ภาพและคลิปในโซเชียลมีเดีย ซึ่งบางส่วนอาจสร้างความรู้สึกไม่ดีให้กับคนที่ไม่คุ้นเคยกับการเจอคนดังในที่สาธารณะ อย่างไรก็ตาม ทีมงานของลิซ่าก็ออกมาให้คำแนะนำว่า การเข้าไปใกล้ชิดศิลปินในลักษณะนี้ ควรทำด้วยความเคารพและระมัดระวัง เพื่อให้ไม่รบกวนผู้อื่น และให้ทุกคนได้รับประสบการณ์ที่ดีในการใช้เวลาในที่สาธารณะ